สวัสดีจ้าป้าพจน์โครเชต์โครเชต์แบบป้าๆง่ายๆไม่แพงจ้าวันนี้เรามาทำปลอกทิชชู่กันนะคะ ขอบคุณลูกค้านะคะก็มีคุณนงคุณปุ้มคุณป้อมคุณประภาพร คุณ คุณประพันธ์อันนี้น่าจะคุณป้อมขอมาให้ทำพาทำปลอกทิชชู่หน่อยบังเอิญว่าในบ้านป้าก็ใช้ปลอกทิชชู่อยู่แล้วที่ป้าลงรูปให้ก่อนคลิปนี้นะคะก็จะเป็นปลอกทิชชู่ที่ป้าทำใช้อยู่แล้วแต่ว่ามันจะเก่าแล้วนะพวกนั้นคราวนี้ เราลองมาทำแบบสองเส้นกันนะคะทีนี้แพทเทิร์นนี้ก็จะเป็นปลอกทิชชู่ที่ป้าทำใช้อะนะคะ ทำขายด้วยทำใช้ด้วยมันก็จะเป็นแบบสามเส้นนะแบบสามเส้นถักตามนี้เลยแต่ทีนี้วันนี้เราจะลองมาทำแบบสองเส้นกันนะคะป้าก็จะใช้ไหมสองพายสองเส้นนะคะไหมป้าเป็นไหมเส้นเล็กนะถ้าใครมีไหมสี่พายอยู่ที่บ้านก็ใช้ได้เลยของป้าเนี่ย ไหมป้าสองเส้นมันจะเท่ากับไหมสี่พายเส้นหนึ่ง ถ้าใหญ่กว่าก็นิดนิดหน่อยค่ะแต่โดยรวมแล้วจะเท่าๆกันนะคะเนี่ยลองพันๆดูเนี่ยมันจะเท่ากันแต่ว่าพอพอเราถักเป็นคู่ไปไม่ได้พันกันอ่ะมันจะฟูกว่านิดนึง ป้าก็จะ ขึ้นต้นเลยนะคะใช้เข็มเบอร์ห้าทับศูนย์ค่ะ ถ้าใช้ไหมสองเส้นเราก็ใช้เข็มเบอร์ห้าทับศูนย์แต่ถ้าใช้สามเส้นเราก็ใช้ หัวนี้ค่ะเบอร์เจ็ดทับศูนย์ ขึ้นโซ่ไปอันนี้ถ้าใช้สามเส้นเราขึ้นโซ่ยี่สิบห้าใช่ไหมคะคราวนี้เป็นสองเส้นเราขึ้นสักสามสิบอันนี้ป้ากะกะเอานะ หรือเราจะขึ้นยี่สิบห้าเท่ากันก็ได้แต่เดี๋ยวตอนที่ ขึ้น F เราค่อย นับ F เอาป้ากะเอาว่าน่าจะประมาณ สามสิบคือเพิ่ม เพิ่มขนาดเพราะว่าเส้นเล็กเนี่ย ใช้ไหมน้อยมันต้อง เพิ่มจำนวนหลักขึ้นค่ะ เดี๋ยวนับก่อนนะได้ครบสามสิบโซ่แล้วค่ะก็แทงที่โซ่แรก ดึง รอหอเลยดึง C ผ่านมาเลยค่ะ นี่ทำเป็นวงกลมเสร็จแล้วก็ขึ้นโซ่สามค่ะ F ลงกลางวงกลมเลยค่ะ หรือจะ F ไปทีละหลักก็ได้นะจะ F ลงบนหลักอย่างนี้ก็ได้ แต่มันจะยากหน่อยเอาแบบนี้ก็ได้ เนี่ย F ไปทีละหลัก มันจะช้าหน่อย ช่วงเก็บปลายไหมแล้วก็ช่วงขึ้นต้นงานส่วนใหญ่มันจะช้าๆแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวพอได้ชิ้นงานเป็นชิ้นแล้วมีที่จับแล้วมันจะง่ายขึ้น มือ มือบ่ได้เปื้อนเด้อ มือด้าน ไปถางหญ้าช่วงนี้หญ้าขึ้นเยอะ ใส่ถุงมืออยู่นะ จับแล้วก็ดึงดึงมันสอดถุงมือเข้ามา มันด้าน <laughs> บ่มีหยังดอกมือหนึ่งมือหนึ่งผิดแต่กับต้นไม้ละ มันรกแม่เนาะ กลัว กลัวงูเข้าบ้าน บ้านก็ชั้นเดียวบ่มีหม่องหนี ถ้าสองชั้นก็หนีขึ้นไปชั้นสองแม่นบ่ <laughs> บ่มีหม่องหนี <laughs> ถักไปเรื่อยๆจนรอบค่ะป้าได้มาทั้งหมด สามสิบเอ็ด หลักนะคะ สามสิบเอ็ด หลัก นับรวมโซ่ไปด้วย โซ่ก็นับเป็นหนึ่ง ก็เลยเป็น สามสิบเอ็ด ตอนแรกเราขึ้นโซ่ สามสิบ ใช่ไหม พอถัก F มันได้ สามสิบเอ็ด หลัก แล้วก็เวลาจบแถวนะคะ โซ่ หนึ่ง สอง สาม ไม่แทงนะ เราแทงที่บน บน F เนี่ย บน F ที่ติดกับโซ่สาม ดึงลอดกลับมาเดี๋ยวมันมาชิดกันเองค่ะเนี่ยเห็นไหมมันมาชิดกันแล้ว ห่วงที่เราดึงมันจะมาอยู่บนหัวโซ่พอดี เสร็จแล้วเราก็ขึ้นโซ่ไปสามค่ะ แล้วก็ลงเป็น V ค่ะ V ไปทุกหลักเลยค่ะปกติป้าจะทำแบบไว้ก่อน อันนี้ถักสดเลยนะคะ ก็ยังไม่มีแบบนะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบไปในตัวเลย โดยการประมาณป้ากะเอาว่าน่าจะประมาณนี้ แล้วก็ถักไปก่อน พอถักเสร็จแล้วถึงจะรู้ว่าเราประมาณไว้นะมันถูกไหม ป้าถักมาครบรอบแล้วนะคะ เวลาจบก็จบเหมือนเดิม เราก็แทงตรงนี้ ดึงลอดกลับมา ขึ้นโซ่ไปสามแถวต่อไปค่ะ F F อย่างเดียวเลยค่ะ แถวนี้เพราะว่า อยู่ดีๆก็เสียงแหบ เพราะว่าเรา V มาแล้วนะ เดี๋ยวมันจะค่อยๆขยายออกนะคะ อันนี้ อันนี้คือ V V ทุกหลักไปแล้ว คราวนี้ แถวต่อไปก็คือเรา แยก F ออกนะคะ ก็เป็น F ทุกหลัก แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าที่ป้าประมาณไว้มันจะพอดีไหม ก็ พอเรา F เนี่ย ความกว้างมันจะกว้างขึ้นอีกนิดนึงนะคะ ตอนแรกที่เรา V แถวที่เรา V เนี่ย ตัวหลักแต่ละหลักมันเบียดกันอยู่ คราวนี้มันจะค่อยๆขยายออกเป็นหลักใครหลักมันแล้ว ก็จะได้ความกว้างขึ้นมาอีกนิดนึง พอใช้ เข็มเบอร์ห้าทับศูนย์กับไหมแค่สองเส้นก็ งานก็จะบางลงแล้วก็ต้องถักเยอะขึ้นนิดนึงนะคะ อันนี้ก็เหมาะสำหรับเราทำใช้หรือทำเป็นของฝากอะไรอย่างเงี้ยเหมาะค่ะ เพราะว่า ต้องใช้เวลาหน่อยแล้วก็ ต้อง ใช้ความพยายามหน่อย อ่า ถักไปแบบนี้จนรอบค่ะ จะเห็นว่ามันค่อยๆกว้างออกแล้วนะ ป้าคิดว่ามันน่าจะพอดีนะคะ ลองวัดดู เนี่ย พอมันขยายออกมา ครบจนรอบแล้ว ป้าคิดว่าน่าจะพอดี ครบรอบแล้วค่ะ แล้วก็ แทงที่ นี่นะคะ บนหลักนี้เหมือนเดิมเลย โซ่หนึ่ง สอง สาม ที่เราขึ้นไว้ เราแทงตรงนี้ ปลายของโซ่นั่นแหละ หลักที่สี่ มันจะเป็นหัวของหลักถัดไป ดึงลอดกลับมา เสียงแหบสงสัยเพิ่งตื่นนั่นแหละ ฟาวมาทาย เพราะว่า เดี๋ยวพอคนในบ้านตื่นแล้ว โคมคามโคมคาม บ่เป็นอันทาย <laughs> ต้องจัดการเหตุก่อน เนี่ย พอดีเลยค่ะ พอดีเป๊ะเลย คิดมาพอดี อ่า คราวนี้ เราได้ความกว้างแล้วนะคะ คราวนี้พอเราจะลงมาตรงเนี้ย ถักลงมาเนี่ย เราจะไม่ได้เพิ่มไม่ได้ลดแล้ว มันง่ายๆนะคะ มันเหมือนถักหมวกเด็กใบหนึ่งนั่นแหละ สำหรับมือใหม่เนี่ย ถ้าเราจะถัก เป็นตัวตุ๊กตาเหมือนป้าทำน่ะ ก็แค่ถักลงมาสลับสีถักลงมา สำหรับคนที่อยากได้ลายก็ต้องคิดแล้วตอนนี้คือจะเอาลายอะไรดี หรือถ้าจะสลับสีจะสลับแบบไหนดีอะไรประมาณนี้ค่ะ ถ้าถักลายธรรมดาใช่ไหมคะ สมมุติว่าจะทำตัวการ์ตูนสักตัวหนึ่ง เราก็ถักแบบนี้ ถัก F ลงมาเรื่อยๆ ถึงตรงนี้ ถึงตรงนี้ดีไหม แล้วทำเป็นสีขาว ถึงตรงนี้ดีไหม แล้วก็ใส่หน้าใส่ตาให้เขา แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นสีม่วงกลับคืนมาอีก แต่ถ้าสำหรับคนที่จะทำลายก็คือเราจะใส่ลายแล้วตอนใบนี้จะเอาเป็นลายง่ายๆก่อนก็แล้วกันนะคะ เอาเป็นแบบเล่นสีก่อนนะ ก็ขึ้นโซ่ไปก่อนสาม เราจะแยกช่องให้ งานของเราค่ะ ลงไปที่ช่องเลยนะคะ ลงไปที่ช่องอย่างเงี้ย เนี่ย ปุ๊บ สองช่อง เสร็จแล้วเราก็ เว้นสอง เว้นสองหลัก ลงไป ลงติดกัน เว้นสองหลักลงไป ลงเป็น V ค่ะ สอง F ในช่องเดียวกัน เว้นสองหลักแล้วก็ลง อ่า ลงสองหลัก อย่างนี้ไปเรื่อยๆจนรอบค่ะ อันนี้ ลองขึ้นลายแบบง่ายๆดูก่อนนะ ลายง่ายสุดเลยนะอันนี้ เวลาจะจบแถวนะคะ ถ้าเราจบแบบโซ่แบบที่เราเริ่มต้นเนี่ย ต่อไปมันจะไม่สวย เพราะเราขึ้นลายแล้ว คราวนี้เราจบแบบเอา F ลงไปในลายทับโซ่ไปก่อนนะคะ นี่ทับโซ่ไว้หนึ่งช่องเนี่ย ตรงเนี้ย ทับโซ่ที่ขึ้นต้นไว้ เสร็จแล้วเวลาจะเปลี่ยนสีเราก็ แทงที่ F แรกเหมือนเดิมเนี่ยค่ะ ลงไปแล้วก็ เอา สี ที่เราจะเปลี่ยนขึ้นมาวิธีเปลี่ยนก็เหมือนเดิมนะคะ มัดปมไว้แล้วให้ห่วงเนี่ยมันเลยปมมานิดนึง พอเราดึงปุ๊บ ปมมันจะติดอยู่ข้าง ข้างหลัง อ่า มันก็จะไม่ขึ้นมา แล้วเราก็จะได้ลายที่สวยกว่าที่เราจบแบบ F แบบนี้นะคะ อ่า เสร็จแล้วเราก็ขึ้นโซ่ไป คราวนี้โซ่แค่สองก็พอนะ หนึ่ง สอง เพราะว่าเดี๋ยวพอเราถักมาครบรอบปุ๊บ เราก็จะมาลง F เหมือนเดิม มันจะทับโซ่ไปค่ะ ก็โซ่ก็จะมองไม่เห็น แต่ว่าหลักนี้เอาไว้เหมือนเดิมนะคะ หลักนี้เราก็ลง F ไปเหมือนเดิม อืม F เสร็จแล้วก็ไปต่อค่ะ อ่าก็จะเหมือนเดิม มันจะสวยงามกว่าแค่เราจบให้จบให้ดูสวยงามกว่าที่เป็นโซ่เฉยๆนะคะ มันทับโซ่ไปมันจะได้เป็น จะได้เป็น เอฟ สอง เนี่ย F เนี่ยมันจะทับโซ่ไปจะได้มองไม่เห็นโซ่จะได้เป็น F ขึ้นมาเลยสวยกว่ากันค่ะ เพราะว่า ทำของที่สวยงามก็ต้องดูด้วยนะ เราต้องดัดแปลงไปคือถักเสร็จแล้วเราก็มาดูตรงไหนไม่สวยเราก็จะแก้ได้ยังไงอะไรประมาณนี้ค่ะ อ่าก็จะเล่นสีไปเรื่อยๆ ส่วนลายก็ไม่มีอะไรค่ะ ลายก็เป็นแบบนี้ไปเลย ลายตัวมันจะเป็น สอง เอฟ เนี่ยนะคะ เป็น V เป็น V สลับ สลับสีไปเรื่อยๆ จนจบ ป้าก็จะสลับสี ม่วง แล้วก็ชมพู แล้วก็ม่วงอ่อน ม่วงเข้มอะไรอย่างเงี้ยของป้าไปเรื่อยๆนะคะ จนจบเป็นตัวได้ตัวทิชชู่แล้ว เดี๋ยวเราค่อยมาใส่ลูกไม้ด้านบน แล้วก็ริมข้างล่างค่ะ มาครบอีกรอบนึงแล้วนะคะ เวลาจบก็เหมือนเดิม แล้วก็ F ลงไปก่อน เป็นหลักหนึ่งให้มันมีคู่กัน เสร็จแล้วก็แทงที่หัวของ F หนึ่ง แล้วก็ เปลี่ยนเอาสีที่จะเปลี่ยนขึ้นมา ปุ๊บ แล้วก็โซ่สองพอ แล้วก็ลง F ไปเหมือนเดิมค่ะ คราวนี้ก็จะ มันต้องหลบเส้นสองเส้นข้างล่าง นี่ก็จะได้ F ข้างนี้แล้วนะคะ พอตอนจบเราก็มาจบเหมือนเดิมค่ะ ก็เอา F อีกข้างหนึ่งมา ก็ทำแบบนี้มันจะสวยกว่า ก็ไปเรื่อยๆค่ะ